ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะพี่นะสมาชิกทุกท่านนะครับของช่องคนรักพระเครื่องนะพี่นะนะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับยามเย็นนะครับก็มีวัตถุมงคลดีๆนะครับมาแบ่งปันนะครับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอีกเช่นเคยนะครับหากใครชอบสนใจรายการไหนนะพี่นะสามารถทักเข้ามานะพี่นะสายด่วนสายตรง <coughs> นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับ add ID ไลน์มาได้เลยนะพี่นะหากใครยินดีนะครับจะรับจะเช่านะพี่นะหรือว่า อยากเช่าบริการกับเรานะพี่นะก็สามารถติดต่อพี่นะนี่เลยช่องทางนี้นะพี่นะ คนรักพระเครื่องนะครับ0972062344นะครับจะเป็น ID Line นะพี่นะไม่สามารถโทรติดนะพี่นะหรือโทรเข้ามาที่สายด่วนสายตรงนะพี่นะ0917521784ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับถึงหน้าบ้านเลยนะพี่นะหากใครชอบสนใจรายการไหนนะพี่นะดูชอบดูใช่ดูไหนเข้าท่าเข้าทางนะพี่นะก็สามารถนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมยินดีแบ่งปันทุกรายการนะพี่นะผมยินดีแบ่งปันทุกรายการนะพี่นะครับหากใครชอบรายการไหนก็ทักทายกันได้เลยนะพี่นะยามเย็นนะยามเย็นนะพี่นะหากใครว่างเว้นนะครับจากภารกิจนะครับจากภารกิจนะครับในการทำงานพี่นะยามเย็นเนาะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะนะครับอ่ะเดี๋ยวชมรายการแรกกันเลยพี่นะเพื่อไม่ให้การเสียเวลา นะผมขอเปิดหัวที่หลวงปู่ทวดก่อนละกันอันนี้สวยมากนะนี่หลวงปู่ทวด นะครับอันนี้ขอ900 บาทแล้วกันนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่เห็นไหม นะครับอันนี้เป็นเนื้อว่านปี2497นะครับดูดิคาบโคงคาบไข่ขึ้นเลยขอราคา900 บาทแต่พี่นะแบ่งปันยามเย็นกันไปเลยพี่นะครับแบ่งปันยามเย็นกันไปเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมพระเดิมสวยมากๆนะครับหากสมาชิกท่านใดชอบสนใจนะรายการนี้ก็นะครับยินดีแบ่งปันนะพี่นะช่องเรายินดีแบ่งปันนะครับเอา900 บาทนะครับ900 บาทนะพี่นะแบ่งปันไปเลยพี่นะครับใครไวใครได้เนาะ ใครไวใครได้พี่นะสำหรับรายการนี้แบ่งปันราคา900 บาทแล้วกันนะครับหลวงปู่ทวดนะรายการที่1นะพี่นะรายการที่2นะพี่นะนี่เลย นะครับเป็น เขาเรียกว่าขุดสะใหญ่นะครับขุดสะใหญ่หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วอันนี้ราคา900 บาทพอแล้วกันนะครับขุดสะใหญ่ถือว่าสภาพค่อนข้างสวยเลยพี่นะครับสภาพค่อนข้างสวยเลยนะพี่นะพี่ FC เนาะนี่เลยนะครับสวยมากนะครับหากใครชอบ สนใจรายการไหนนะพี่นะยินดีแบ่งปันเลยพี่นะนะครับใครว่างเว้นจากภารกิจในการทำงานมายามเย็นหรือว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นะพี่นะก็นอนว่างๆนะครับก็ดูพระได้เลยนะพี่นะดูพระได้เลยนะพี่นะนะครับเก็บสะสมก็ได้เลยพี่นะแบบนี้เลยนะพี่นะครับใครสายรักสายเก็บสะสมนะพี่นะนี่เลยจัดได้เลยองค์นี้นะครับขอราคา900 บาทเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับสำหรับปู่เผือกนะครับพิมพ์ขุดสะใหญ่นะครับต่อมาหลวงพ่อปานเนี่ยพิมพ์หายาก นะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเนี่ยแม่มีเขาเรียกว่าอะไร มีเขาเรียกอะไรนะมีผงด้วยนะมีผงด้วยนะอันนี้เลี่ยมแบบสวยๆเลยนะเลี่ยมสวยๆพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่นะนะครับสำหรับรายการนี้นะครับพี่นะเลี่ยมสวยๆเลยนะครับเป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ปลานะครับพิมพ์ขี่ปลากัดนะพี่นะองค์นี้ก็ถือว่างดงามนะครับงดงามธรรมชาติเลยนะพี่นะ <coughs> นะครับงดงามธรรมชาติเลยพี่นะหากใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ นะครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับนะครับ ใครชอบใครสนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะพี่นะอย่ารอช้านะพี่นะอย่ารอช้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่ใครไวใครได้แล้วกันนะครับ อย่ารอช้านะพี่นะ นะพี่อย่ารอช้านะครับ แบบนี้เลยนะครับ ใครชื่นชอบสนใจนะติดต่อสอบถามเข้ามานะครับแบบนี้เลยนะครับ ใครว่างเว้นจากภารกิจทางทำงานนะพี่นะ อันนี้เอาแบบราคาเบาๆแล้วกัน900 บาท นะ900 บาทผมส่องให้ดูความสวยเห็นไหมดูความสวยขององค์พระ ดูเส้นสายและรายละเอียดต่างๆเห็นไหมการกดพิมพ์ได้คมมากๆ แล้วสภาพองค์นี้แทบไม่ผ่านการใช้ สภาพองค์นี้แทบไม่ผ่านการใช้เลยด้านหลังเป็นรอยปาดมีรอยปาดสวยๆเลย นะครับ เนื้อหาจะหนึกๆมันๆมากเลยพี่นะองค์นี้ นะครับเขาบอกว่าสวยเดิมดั่งแรกสร้างนะครับสวยเดิมดั่งแรกสร้างนะครับ องค์นี้นะหลวงพ่อปานนะเอา900 บาทนะครับ ต่อมานะพี่นะซุ้มกรอ นะครับซุ้มกรอองค์นี้นะครับ แบ่งปันราคาที่700 บาทพอละกันนะพี่นะครับแบ่งปันยามเย็นนะพี่นะแบ่งปันยามเย็นนะครับของเข้าหน้าร้านยามเย็นเนาะอันนี้ก็ถือว่าแบ่งปันเลยละกันนะพี่นะครับใครชื่นชอบสนใจนะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้า นะครับ รายการนี้แบ่งปันสมาชิกทุกท่านเลยนะพี่นะนี่เลยเห็นไหมพระเก่าเดิมสวยงามธรรมชาตินะเอา700 บาทพอละกันนะพี่สำหรับองค์นี้เม็ดลงเม็ดแรกขึ้นเต็มเลยนะครับขอสัก700 บาทพอละกันนะครับพระสวยๆเห็นไหมเม็ดแรกขึ้นเต็มเลยพี่ดูดิเห็นไหม นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะขอราคาเบาๆแล้วกันนะครับ700 บาทพอละกันนะครับสำหรับซุ้มกอเนาะรายการต่อมาองค์นี้ก็700เช่นกันนะ อันนี้เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่โอ้โหอันนี้สวยจริงนะสวยจริงเลยนะครับ เนื้อดินค่อนข้างสวยเลยนะครับ เหมือนเขาทาขี้ผึ้งมาหน่อยๆนะ นะครับพี่นะสวยๆเดิมๆเลยพี่นะ พระถูกเล่นเหือมาบ้างนะพี่นะเห็นไหมหน้าตาคมชัดเจนนะครับ ผมขอจากหน้าจอนิดนึงแล้วกัน มานะครับพระคมสวยชัดเจนนะพี่นะองค์นี้ถือว่าเดิมๆเป็นพิมพ์หน้าแก่นะพี่นะเห็นไหมแล้วเขาเรียกว่าลาลักลาดำนี่เห็นไหมเป็นแผงๆขึ้นมาเลยนะเห็นไหมผุดขึ้นมาเลยไหมด้านข้างเป็นครั่งเนี่ยเห็นไหมรอยปงรอยปาดแบบนี้เป็นฟันแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นร่องรอยนิ้วมือกันกดนะพี่นะครับ แบบนี้นะเอา700 บาทนะ แบบนี้เอา700 บาทนะสำหรับพระผงสุพรรณนะพี่นะครับ รายการต่อมาหลวงพ่อไปเอา800 บาทพอละกันนะหลวงพ่อไปรุ่น2นะพี่นะครับเห็นไหม หลวงพ่อไปรุ่น2นะองค์นี้สวยเดิมๆนะพี่เห็นไหมนะครับหลวงพ่อไปรุ่น2นะพี่นะมีคราบดินบงดินเบ้าเห็นไหมดินฝรั่งเนี่ยเห็นไหม นะครับ น้ำทองกระจายเลยพี่นะแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นโค้ดกระลอกนะองค์นี้นะ ผมไม่แน่ใจนะครับ แบบนี้เลยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ใครไวใครได้นะครับ อย่ารอช้าใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะครับ หลวงพ่อไปนะครับ แห่งวัดกำแพงนะครับเขาบอกว่าไม่เหนียวอย่าเที่ยววัดกำแพงนะพี่นะองค์นี้เลยนะครับ ต้องคล้องพ่อไปนะครับ นี่เลยฝั่งธนนะพี่นะพ่อไปนะครับ แบ่งปันนะเอา800 บาทแล้วกันหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนาะต่อมาหลวงพ่อแก้วองค์ใหญ่นะหลวงพ่อแก้วองค์ใหญ่เลยพี่นะอันนี้เขาเรียกหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เอา800 บาทแล้วกันนะแบ่งปันสมาชิกไปเนาะมีหลังมียันด้านหลังด้วยเห็นไหมดูดิเนี่ยเขาเรียกยันบ้างเนี่ยเขาเรียกยันด้านหลังบ้างเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นหลังแบบนะ เป็นเนื้อผงคุกลักเก่าเลยนะครับ อันนี้ถือว่าเดิมๆผมส่องเนื้อให้ดู เห็นไหมมีความเก่าเดิมธรรมชาตินะเห็นไหมแล้วดูนะพี่เห็นไหมมีร่องรอยการปิดทองสวยงามธรรมชาตินะครับแบบนี้ถือว่างดงามธรรมชาติเลยนะครับแบบนี้ถือว่างดงามธรรมชาติเลยนะครับเป็นพระที่เดิมเก่าสวยมากๆนะครับใครชื่นชอบสนใจนะรายการนี้แบ่งปันเลยพี่นะแบ่งปันเลยนะครับใครไวใครได้นะครับรีบทักรีบโทรเข้ามานะพี่รีบทักรีบโทรเข้ามานะพี่นะนี่เลย อย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะครับแบบนี้เลยแบ่งปันเลยพี่นะเอา800 บาทนะ800 บาทนะพี่รายการต่อมานี่เลยอันนี้เอาแบบเบาๆแล้วกัน 1,000 นะครับเหรียญที่ระลึกรุ่นแรกนะครับจอเจริญลาภนะครับหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับสร้างปีอะไรเนี่ยพ.ศ. 2484นะพี่นะอันนี้สวยมากๆนะหลวงพ่อจาดบางกระเบานะ นี่เลยเป็นเหรียญสวยพร้อมกล่องเดิมๆนะครับนี่เลยนะครับกระไหลทองพร้อมกล่องเดิมเลยเห็นไหมหน้าใบหน้าใบตาคมชัดมากๆ 1,000 บาทพอแล้วกันนะพี่นะนี่ปี 2484นะ สำหรับองค์นี้ถือว่างดงามธรรมชาติเลยนะเห็นไหมด้านหลังเขียนว่าจอเจริญลาภนะพี่นะอันนี้ได้บ้านๆมาเลยนะครับได้บ้านๆมาเลยนะครับได้แบบเหมาบ้านสดๆมาเลยพี่นะองค์นี้นะครับนี่เลยนะครับคุณป้าท่านนี้ก็แบ่งไว้ให้นะพี่นะนะครับแล้วดูนะพี่นะเห็นไหมเส้นสายเนี่ยเส้นสีเขาเรียกว่าเส้นเกสาเห็นไหม เป็นเส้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 นเลยนะแบบนี้เลยนะเม็ดตาคมๆเป็นเม็ดเลยไหม แบบนี้พร้อมกล่องเดิมๆนะแบบนี้พร้อมกล่องเดิมๆแล้วกันนะพี่ 1,000 บาทพอนะครับ 1,000 บาทพอแล้วกันนะครับรายการต่อมาแล้วกันนะครับเป็นสมเด็จ นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังคาบกุขึ้นเต็มเลยนะพี่เอา700 บาทนะฮะพี่นะเอา700 บาทพอแล้วกันนะพี่เห็นไหมดูใบหน้าก่อน <coughs> นะครับใบหน้าถือว่าสวยมากนะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับพี่นะแล้วดูมีคราบกุเห็นไหมคราบกุในฝังอยู่เลยนะสมเด็จคราบกุเยอะมากเอา700 บาทรายการนี้นะพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับแบบนี้เลยคราบกุสวยๆเลยพี่นะเห็นไหม คราบกุสวยๆเลยนะพี่นะคราบกุถือว่าเยอะมากๆนะครับรายการนี้ถือว่าเดิมเก่ามากๆเห็นไหมดูเดด้านหลังก็ดูเดเห็นไหมร่องรอยการฝังกงฝังกุนะโอ้โหเดิมจริงๆนะเดิมจริงๆนะองค์นี้ถือว่าเก่าน่าใช้เหลือเกินนะครับเก่าน่าใช้เหลือเกินนะองค์นี้พุทธคุณเนี่ยเห็นไหมดูดินะครับดูกันดิคราบกงคราบกุซ้อนซ้อนซ้อนกันเลยเห็นไหม ดูง่ายๆเลยองค์นี้นะครับแบ่งปันไปเลยพี่นะราคานี้เลย700 บาทพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำนะพี่นะครับ700 บาทนะรายการต่อมาองค์นี้ปลูกไข่แบบเบาๆแล้วกันเอา600 บาทแล้วกันปลูกไข่เนาะ500 บาทไป แบ่งปันไป500 บาทแล้วกันนะครับเป็นเนื้อผงนะครับนี่คุกรักนะครับจุ่มรักอีกทีนึงนะถือว่าเป็นพิมพ์เล็กแจกแม่ครัวเลย นะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะพี่นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะสำหรับรายการนี้เอา500 บาทพอแล้วกันนะครับใครชื่นชอบสนใจนะรายการนี้แบ่งปันไปแล้วกันนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทเท่านั้นนะพี่500 บาทเท่านั้นนะพี่นะ นะพี่นะสำหรับรายการนี้ถือว่าหาไม่ง่ายนะพี่นะหาไม่ง่ายพวกนี้นะครับจัดเลยพี่นะขอ500 บาทนะพี่รายการต่อมาเป็นพระอุปคุตเนื้อสำริดเกลานะครับเกลานะพี่นะอันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่า นะพี่นะวัดหนังวัดทองประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจเป็นพิมพ์ปั้นนะดูการปั้นบงปั้นบัวเขาเนี่ยไหม ปั้นหุ่นเทียนเนี่ยแปะแปะแปะเห็นไหมโอ้โหสวยมากๆนะดูเม็ดประสกเนี่ยปั้นแปะเป็นสวยๆเลยไหม ข้ามประกบแบบนี้เลยนะพี่นะครับถือว่าสวยนะอันนี้เอาไปสัก700แล้วกัน700 บาทแล้วกันนะพระสวย700 บาทแล้วกันนะพี่ใครสนใจนะติดต่อเข้ามาขอสัก700 บาทนะพี่นะคลิป2วันนี้ก็ถือว่าแบ่งปันแล้วกันนะครับแบ่งปันแล้วกันนะพี่นะเนี่ยแม่สำริดเลยออกสำริดเลยไหมสวยมากๆนะเนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะเนี่ยเก่าแบบนี้เลยนะพี่นะครับตามภาพเลยพี่นะตามภาพเลยเป็นพระเหมาบ้านๆเลยพี่เห็นไหม พระเหมาบ้านๆเลยนะพี่นะแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะถือว่าเก่าเดิมคมชัดสวยงามนะครับพูดกับเรานะครับตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับซื้อขายได้แน่นอนนะพี่นะแบบนี้เลยแบ่งปันแล้วกันนะพี่แบ่งปันแล้วกันจัดไปนะครับรายการนี้เอาไป700 บาทแล้วกันนะครับต่อมาอันนี้นะผมไม่ทราบที่เลยว่าเป็นที่ไหนนะใครรู้ที่กินตับได้เลยนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหนนะเป็นอาจารย์เปิงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าผมไม่รู้ที่แล้วกันเนาะนะครับแบ่งปันเอา700 บาทแล้วกันองค์นี้นะเป็นคุกลักเก่านะเป็นคุกลักเก่าและดูนะครับเนื้อหามวลสารสวยเดิมธรรมชาตินะครับผมขอราคาที่700 บาทแล้วกันนะเป็นพระปิดตาคุกลักเก่านะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่านะพี่นะครับออกโซนกะลาสวยเดิมเลยพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่จีนหรือเปล่านะครับนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะนะครับถ้าปู่จีนเอ้ยไม่แน่ใจว่าเป็นอาจารย์เปิงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะอาจารย์เปิงไม่ใช่ปู่จีนอาจารย์เปิงนะแบบนี้เลยนะครับใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมไม่รู้ที่นะแต่ว่าในใจผมคิดว่าเป็นอาจารย์เปิงนะครับใครรู้ที่มากกว่าผมก็จัดไปเลยองค์นี้เอา700 บาทนะ700 บาทแล้วกันนะพี่ต่อมาขุนแผนไข่ผาซีกนี่เลยสุพรรณบุรีกุวัดพระรูปเนี่ยแม่สวยมากๆองค์นี้ นะครับขุนแผนไข่ผาซีกจัดไปเลยพี่นะขอสัก500 บาทแล้วกัน นะครับสำหรับขุนแผนไข่ผาซีกกุวัดพระรูปเนื้อหาสวยนะครับมีการลงแลกลงลักอะไรเนี่ยเห็นไหมนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมีการลงแลกลงลักเยอะแยะไปหมดเลยนะสำหรับรายการนี้ใครชื่นชอบสนใจนะครับยินดีแบ่งปันและให้บริการเลยพี่นะครับยินดีแบ่งปันและให้บริการทางร้านเราถือว่านะครับดูแลลูกค้าอย่างดีนี่เลยครับสำหรับรายการนี้เนาะอันไหนลดได้ผมลดให้นะพี่นะไม่ยากนะคุยกับผมง่ายๆตรงไปตรงมานะพี่นะครับนี่เลยนะสวยมากๆนั่นรายการนี้ผมขอแบ่งปันราคา500 บาทสำหรับขุนแผนไข่ผาซีกนะนี่เลยกวดพระรูปนะต่อมานี่เลยองค์นี้ นะครับเขาเรียกว่าพระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินนะครับพระสวยมากๆนะพี่นะเอาไป700 บาทนะพี่พระสวยมากๆขอสัก700 บาทนะกันนะเป็นเนื้อผงนะเนื้อผงนี่เห็นไหมเป็นพิมพ์พระปิดตาหายากกับพระสมเด็จอีกนะพี่นี่เห็นไหมนี่เลยนะครับเป็นพิมพ์ที่หายากกับสมเด็จแซยิกของหลวงปู่ภูอีกนะเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างสวยเดิมธรรมชาติเห็นไหม ดูความเก่าความสวยของเนื้อหาเนี่ยเป็นเนื้อผงเก่าบนก็เรียกว่าสมบูรณ์มากๆองค์นี้สมบูรณ์มากๆไม่มีแตกมีหักมีซ่อมนะองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์จริงๆนะเอา700 บาทนะ700 บาทแล้วกันนะพี่นะครับแบ่งปันไป700 บาทรายการต่อมานะครับรายการต่อมาเป็นองค์นี้นะครับปิดตาพ่อแก้วนะปิดตาพ่อแก้วเครือวันเอา900นะพี่นะสวยงามมากรายการนี้ นะครับปิดตาพ่อแก้วขอ900พร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับจุ่มรักเก่าๆนะพี่นะเห็นไหมเป็นรักเนี่ยเป็นร่อนๆขึ้นมาเลยนะพี่นะความคมความสวยงามธรรมชาตินะครับสำหรับรายการนี้ผมขออนุญาตแบ่งปันสมาชิกทุกท่านแล้วกันนะพี่นะหากใครชอบสนใจรายการไหนอย่างไรนะพี่สามารถติดต่อสอบถามนะพี่นะเข้ามานะพี่นะอย่ารอช้านะพี่นะอย่ารอช้านะครับอย่ารอช้านะพี่นะองค์นี้เลยแบ่งปันแล้วกันนะครับขออนุญาตแบ่งปันราคาเบาๆแล้วกันนะพี่นะอันนี้ถือว่าแบ่งปันแล้วกันนะครับเอาราคา900 บาท นะครับต่อมาองค์นี้เอา500พอนี่เลยสมเด็จหลังเจดีย์อันนี้เป็นบางขุนพรหม09หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอย่างไรนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นบางขุนพรหม09หรือเปล่านะครับเป็นหลังเจดีย์แบบนี้เลยนะพี่นะนะครับเอา500 บาทพอละกันเก่าๆนะพี่นะเก่าๆนะผมเคยได้มาองค์นึงนะผมขายไปให้ใครสักคนนี่เนี่ย500 บาทนะผมจำไม่ได้แล้วนะพี่นะเอาเท่าที่เคยขายไปครั้งที่แล้วนะครับเอา500 บาทแล้วกันนะพี่นะนี่เห็นไหมนะพอดีเพราะผมค้นเจออีกองค์หนึ่งนะในลังนะพี่เห็นไหมเนี่ยสวยมากนะนี่สวยมากเลยนะครับสำหรับสมเด็จ นะครับสำหรับสมเด็จนะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้เอา500 บาทนะครับต่อมาเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับอันนี้สวยเดิมๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะ นะพี่นะ <coughs> นะครับแบบนี้เลยนะพี่นะใครชื่นชอบสนใจรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันแล้วกันเอาไปเบาๆผมมี2องค์นะให้เลือก นะเป็นสมเด็จจุ่มรักไอเป็นสมเด็จคุกไอสมเด็จเลยนะทารักปิดทองนะ เก่าๆมี2องค์นะ2องค์นะมี2องค์นะนี่เห็นไหม มี2องค์ให้เลือกนะพี่นะเอาองค์ละ700 บาทแล้วกันอย่าชมองค์แรกก่อนอย่าชมองค์แรกก่อนแล้วกันนี่เลย นะพระสวยมากๆนะพระสวยมากๆเอาองค์แรกก่อนแล้วกันเนี่ยมาเนื้อหาเนี่ยโอ้โหหนึกนุ่มเลยนะครับแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะองค์นี้ถือว่าคมสวยนะครับมีการลงรักปิดทองนะครับไอ้รักทองพวกนี้นะครับถือว่าเป็นพระเขาเรียกว่าพระนับ นะครับ ถ้าสร้างกฎพระมา ได้ครบ100องค์เนี่ยนะครับองค์นี้จะเป็นองค์ที่100นะครับเขาเรียกว่าองค์ขั้น นะให้จำง่ายนะพี่นะเป็นองค์ขั้นนะหายากนะ100องค์จะมีสักองค์นะจุ่มรักแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้เลยเอาไป700บาทแล้วกันนะพี่700บาทแล้วกันองค์ที่1นะต่อมาองค์ที่2จุ่มรักเหมือนกันนี่เลยนะครับองค์นี้จุ่มรักเหมือนกันเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะนี่เห็นไหมเกศทะลุซุ้มเนี่ยเห็นไหม สวยเดิมนะ700เช่นกันนะพี่นะไอเรื่องเมื่อกี้ไม่ต้องบรรยายไปต่อนะพี่นะเพราะว่าพูดให้ฟังแล้วเมื่อกี้นี้นะคงจะรู้แล้วนะเนี่ยไหมนะครับดูให้สวยดูให้ชอบอย่างเดียวนะพี่นะนี่เลยดูให้สบายตานะพี่เห็นไหมเก่าเดิมมากๆแล้วดูรักเนี่ยหนาๆในการทาเนี่ยนะครับแล้วก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือว่าเขาทาเพื่อรักษาสภาพผิวพระนะครับเพื่อไม่ให้หักไม่ให้อะไรต่างๆเนี่ยดูสภาพดีสมบูรณ์มากๆ700บาทนะ700บาทนะพี่นะครับรายการต่อมานะครับเป็นพระปิดตา นะครับเนื้อผงคุกลักอันนี้ออกโซนกะลาออกเขาเรียกว่าออกอะไรออกผิวขยาศาสตร์ผิวน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างนี้นะอันนี้สวยมากๆนะอันนี้เป็นปิดตาเอี่ยมวัดสะพานสูง นะเอา800บาทนะเอา800บาทพอแล้วกันเอา700พออ่ะนี่700บาทพอแล้วกันแบ่งปันอยากแบ่งปันเอา700บาทพอแล้วกันอยากแบ่งปันนะนี่เห็นไหมมีการปิดทองด้วยนะปิดทองสวยๆเลยเห็นไหมปิดทองในพิมพ์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะปิดทองในพิมพ์นะพี่นะอันนี้ถือว่าสวยเดิมเลยนะพี่นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับอย่ารอช้าเป็นพระที่เดิมเก่าธรรมชาตินะเห็นไหม นี่เลย นะครับเป็นพระที่เก่าเดิมธรรมชาติเลยนะพี่นะสำหรับรายการนี้นะครับใครไวใครได้นะครับรายการนี้เลยนะพี่นะสำหรับรายการนี้เอาไป700บาทแล้วกันนะผมแบ่งปันจริงๆ700บาทนะพี่ ต่อมาพิสมร นะครับหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยเอา500บาทแล้วกันนี่เป็นไงเอา500บาทไปแล้วกันนะพี่นะแบ่งปันย่อมเยาแล้วกันเนาะ แบ่งปันย่อมเยาสมาชิกทุกท่านเลยนะพี่นะใครชื่นชอบสนใจนะรายการนี้นะขออนุญาตแบ่งปันแบบย่อมเยาสบายกระเป๋าเลยนะครับใครไวใครได้ใครชอบใครสนใจรายการนี้นะผมขออนุญาตแบ่งปันแบบราคาย่อมเยาเอา500บาท นะครับขอ500บาทพอ เห็นไหม500บาทพอนะครับเป็นโอ้โหจุ่มรักแดงๆนะแบบนี้เลยนะเนี่ยทาลงรักเลยลงรักถักเชือก นะครับขนาดใหญ่มากๆเนี่ยเห็นไหมถ้าไปผ่าครึ่งได้2อันเลยนะเนี่ย <laughs> นะเป็นพิษสมรวัดพวงมาลัยนะหลวงพ่อแก้ว นะครับแบบนี้เลย สวยๆนะสวยๆเลยพี่นะต่อมาเป็นปากน้ำเนี่ยปากน้ำอันนี้เอาแบบแบ่งปันแล้วกันเอา800พอแล้วกันนะพี่ นะครับไม่ต้องยุ่งยากมากมายขอ800บาทแล้วกันนะเป็นรุ่นแรกบล็อกแรกด้วยแบบที่1ด้วยนะองค์นี้นะครับเห็นไหม ปากน้ำรุ่นแรกบล็อกแรกแบบที่1นะพิมพ์ลึก นะเขาเรียกพิมพ์ลึกนะองค์นี้สวยมากๆเห็นไหม เห็นไหม นี่สวยมากๆเลยพี่นะใครไวใครได้แล้วกัน นะครับสำหรับรายการนี้นะพระด้านในนี่ขาวมากๆเห็นไหม นะครับมีการทาแลกด้วยนะพี่นะองค์นี้เอา800 บาทพร้อมเลี่ยม นะครับ800 บาทพร้อมเลี่ยมแบ่งปันไปเลยพี่นะใครไวใครได้แล้วกันนะพี่ นะครับสำหรับปากน้ำนะต่อมานี่เลยเขาเรียกว่าขุนไกรนะครับพิมพ์นั่งปรางมันวิชัยนะครับกุวัดพระรูปนะ ขุนไกรกุวัดพระรูปอันนี้เอาไปสัก400 บาทแล้วกันนะครับผมแบ่งปันสมาชิกเลย400 บาท นะครับสำหรับขุนไกรกุวัดพระรูปนะ400 บาทพอละกันนะพี่ FC เนาะใครชื่นชอบสนใจรายการนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่สายด่วนสายตรงผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกสายนะครับยินดีให้บริการทุกสายนะพี่นะนะครับคุยกันตรงไปตรงมานะพี่นะเป็นกันเองนะครับไม่ต้องเกรงใจอะไรนะพี่นะครับเนี่ยแม่ดูเนี่ยในการขูดเห็นไหม การขูดการอะไรของพิมพ์เนี่ยไหมมีเห็นชัดเจนนะองค์นี้เลยนะสำหรับขุนแผนกุวัดพระรูปนะครับเนื้อหาแกร่งๆอันนี้ได้แบบบ้านๆเลยอันนี้ได้ที่ คนที่สุพรรณนะอำเภออะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะที่ผมได้มานะเอาไป400 บาท นะครับต่อมาแล้วกันนะพี่อันนี้เป็น ของวัดใหม่อมตะรสนะพี่นะอันนี้ไม่ได้ปั๊มตายางถือว่าโอ้โหสวยจริงๆนะอันนี้ นะครับขึ้นมาน้อยมากๆนะขึ้นมาน้อยมากๆนะพี่นะปี2500นะเอาเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าบางขุนพรหมนะครับอันนี้พิมพ์ปรางใส่ญาติ นะครับอันนี้พิมพ์ปางใส่ญาติเนื้อหาคมมากๆนะเอา700 บาทนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ของวัดใหม่อมตะรสนะอันนี้สวยมากๆนะนี่เห็นไหม บางขุนพรหมกุวัดใหม่อมตะรสนะพี่นะเขาเรียกว่าบางขุนพรหมกุใหม่ อันนี้สวยเดิมนะสวยเดิมบางขุนพรหมกุใหม่สวยเดิมเห็นไหม นะแล้วจะดูความคมชัดเนี่ยเห็นไหม มีความคมชัดจะดูดิความคมชัดขององค์เนี้ยดูดิเห็นไหมเนี่ยความคมของความสวยนะพี่นะการแต่งองค์ทรงเครื่องของเขาเนี่ยนะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมสวยมากๆนะพี่ นะครับนี่เลยพระเดิมมากๆนะรายการนี้นะครับแบ่งปันและค่าปงค่าแป้งรองพิมพ์ของใบหินของแล้วของบล็อกหินของบล็อกหินใบมิโกนเนี่ยนะครับยังติดอยู่เลยนะพี่นะด้านหลังเนี่ยโหค่าแป้งล้วนๆนะครับแบบนี้เอา700 บาทนะพี่นะไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับจัดได้เลยใครชอบโทรได้เลยนะครับองค์ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะของสุไอของอะไรอะที่หลวงปู่สุปลุกเสกอะผมก็จำไม่ได้แล้วอะไรนะ หลวงพ่ออะไรนะวัดเขาธรรมมูลเราก็จำไม่ค่อยจะได้เนาะอันนี้อะไรนะเอา500 บาทแล้วกันนะใครทักมาก่อนได้ก่อนเนาะเนี่ย ใครทักมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ยนะครับสำหรับองค์นี้นะครับหลวงพ่อวัดเขาธรรมมูลนะครับรายการนี้แบ่งปันย่อมเยาสบายกระเป๋าเลยนะพี่นะองค์นี้เลยนะใครไวใครได้แล้วกันนะครับสำหรับองค์นี้นะครับแบ่งปันนะครับพี่นะแบ่งปันนะครับอันนี้แบ่งปันเลยนะครับพี่นะ500 บาทพอแล้วกันนะพี่นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดเขาธรรมมูลนะรายการต่อมาอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตะโนดหลวงนะครับมีการปิดทองด้วยนะครับแล้วมีตะกรุดข้างนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยปักคำหรือเปล่านะจริงๆเดิมทีเนี่ยเขาคล้องแบบนี้นะเขาคล้องใช้แบบนี้เลย เขาคล้องคอใช้แบบนี้เลยนะพี่นะผมให้ดูตัวเหรียญก่อนแล้วกันนะครับมีความสวยงามธรรมชาตินะเห็นไหมก็มีผ่านการใช้มานะ เอา700 บาทแล้วกัน700 บาทแล้วกันนะไม่แพง นะ700 บาทแล้วกันนะแบ่งกันใช้ไปเนาะนี่เห็นไหมดูความสวยตรงหนังสือที่คมเด้งชัดเลยเห็นไหมเนี่ยปี2498นะอันนี้ถือว่าสวยมากๆนะครับเห็นไหมเนี่ยมีตะกรุดข้างโดยหนึ่งดอกนะเห็นไหมโอ้โหถือว่าคุ้มค่า700นะถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับชะอำเพชรบุรีนะเสื้อเกราะเมืองเพชรอีกหนึ่งรุ่นนะอันนี้ถือว่าครบถ้วนเลยพี่นะครบเขาเรียกว่าครบทุกขบวนท่านะพี่นะเอาไป700นะครับหลวงพ่อทองสุขนะรายการต่อมานี่เลยองค์นี้นะครับเขาเรียกว่า ปิดตานะครับปิดตาผมแกะให้ดูดีกว่านะนี่เลยปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะเอา800 บาทแล้วกันบางทีมองไม่เห็นนะเนาะก็อาจจะดูลำบากนะเนี่ยผมแกะให้ดูแล้วกัน นะเป็นพระที่สวยมากๆนะพี่นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะรายการนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะใครเข้ามารับชมนะราคาก็ย่อมเยานะพี่นะไม่แพงนะพี่นะครับราคาย่อมเยาไม่แพงนะพี่นะอย่างที่คิดนะครับใครชื่นชอบรายการไหนก็ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะนะครับอันนี้นะครับเป็นพระปิดตาพิมพ์ชลูดนะพิมพ์ทรงก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเห็นไหม หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว นี่เลย นะครับเอา800 บาทนะครับสำหรับพิมพ์ชลูดนะมีความเก่าความคมองค์นี้ถือว่าดำมากๆองค์นี้ถือว่าดำสวยเลยมีความหิ่งนะเห็นไหมนะครับคราบหงคราบหิ่งติดอยู่เลยแม่เนี่ยคราบขี้ฟงขี้ฝุ่นเห็นไหมวางไว้ระยะเวลานานๆนะครับเจ้าของเก่าเขาเอาไปเลี่ยมนะไปเอาไปเลี่ยมนะแบบนี้เลยเอาไปสัก800 บาทแล้วกันนะครับต่อมาถึงที่รายการสุดท้ายของรอบเย็นวันนี้นะนี่เลยนะครับหลวงพ่อเขียวนะพี่นะหลวงพ่อเขียวนะพี่นะวัดหงมน <coughs> นะครับปี13รุ่นแรกนะเอาไป700 บาทนะครับแบบไวๆเลย นะครับรอบเย็น700 บาทพอนี่เป็นไง พระสวยเก่าแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับรายการนี้เลยนะครับวัดหงมนนะปี13นะครับหลวงพ่อท่านเขียววัดหงมนนะองค์นี้ถือว่าเดิมเก่าชัดลึกนะครับเดิมเก่าชัดลึกถือว่าเดิมๆเลยพี่นะเดิมๆเลยนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับใครไวใครได้แล้วกันนะพี่นะรายการนี้นะผมขออนุญาตแบ่งปันให้ FC สมาชิกทุกท่านเลยนะพี่นะรายการนี้เอาไป700 บาทนะพี่นะย่อมเยาวมากๆนะพี่นะวันนี้ก็มีมาแบ่งปันเท่านี้นะหากใครชอบสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อช่องคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อทางไลน์0972062344นะครับหรือโทรเข้ามาที่สายด่วนสายตรงนะพี่0917521784ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสมาชิกทุกท่านนะถึงหน้าบ้านหากใครชอบสนใจรายการไหนพี่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับวันนี้เรารับพระเครื่องก็ขอกลับลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ยามเช้าวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม